สวัสดีครับ วันนี้กลับมาพบผมกุนซือแมวล้มโต๊ะกันเดิมครับ วันนี้ครับนะทางสแมวก็จะมาวิเคราะห์บอลกันเดิมครับวันนี้หยิบมา1คู่ครับนะก็เป็น1คู่ที่ทางสแมวมั่นใจที่สุดครับเอามาฝากกันสำหรับ FC นั่งทาง YouTube นะ ก่อนอื่นครับนะทางสแมวครับก็มีกลุ่ม VIP มาแนะนำครับนะก็เป็นกลุ่ม VIP ของทางสแมวครับสำหรับใครครับที่ยังไม่มีกลุ่มนำเล่นครับหรืออยู่กลุ่มอื่นเสียมากก็ได้ครับตอนนี้ในกลุ่ม VIP ทางสแมวก็เข้ากลุ่มฟรีครับไม่มีเสียค่าใช้จ่ายนะแต่การเข้ากลุ่มครับเพียงแค่ไลน์เข้ามาเท่านั้นครับก็จะได้เข้ากลุ่ม VIP ครับขอย้ำคำหน้าแค่ไลน์เท่านั้นครับก็จะได้เข้ากลุ่ม VIP ครับทางสมัครไม่มีหักให้จ่ายไม่มีเสียรายเดือนนะครับสำหรับเพื่อนๆพี่ท่านไหนครับที่สนใจครับที่อยากเข้ากลุ่ม VIP ทางสแมวครับเดี๋ยวทางสแมวก็จะทิ้งไลน์แอดไว้ครับนะอยู่ใต้คอมเมนต์ครับทางสแมวปักหมุดร้อยแล้วครับก็ไปด้านของ SCT8899 นะครับอย่าลืมครับมีแอดนำหน้าด้วยนะ CAT8899 นะครับใครสนใจครับก็สามารถแอดกันเข้ามาเลยครับหรือใครสแกน QR code ด้านบนก็ได้นะก่อนจะมาฟังวิเคราะห์กันครับทางสแมวก็ฝากเพื่อนพี่ทุกคนครับกดไลค์กดแชร์กด sub กดติดตามให้กุนซือแมวด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะกุนซือแมวทำคลิปต่อๆไปนะครับ แล้วก็มาฟังวิเคราะห์กันเลยครับนะหนึ่งคู่ที่หยิบมาฝากกันครับก็เป็นทางด้านของบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะก็เป็นทางเจ้าบ้านอย่างลิเวอร์พูลครับเตรียมเปิดสนามแอนฟิลด์ครับต้อนรับการมาเยือนเชลซีครับ คู่นี้ครับนะกรรมการเตะกันช่วงเวลา 3:15 ของบ้านเรานะครับ แล้วก็มาดูด้าน head to head ของทั้ง2ทีมกันก่อนครับคู่นี้เจอกัน10ครั้งหลังสุดท้ายกันครับทางลิเวอร์พูลเอาชนะได้ที่2ครั้งครับเสมอกันมาถึง7ครั้งครับส่วนทางเชลซีเอาชนะได้แค่ครั้งเดียวครับเกมล่าสุดของทั้งคู่ที่พบกันนะครับนะก็เป็นเกมลีกของตัวเองครับก็เป็นวันที่13เดือน8นะครับนะในปี2023ที่ผ่านมาครับทางเชลซีก็เปิดบ้านเสมอทางลิเวอร์พูลไปครับที่1-1ครับ นะครับแล้วก็ดูด้านของผลงานครับหน้าของทั้ง2ทีมกันก่อนครับก็ได้ทางเจ้าบ้านครับอย่างลิเวอร์พูลครับ ผลงานของพวกเขาใน5ครั้งหลังสุดด้วยกันครับพวกเขาก็ยังไม่เคยแพ้ใครครับในการเก็บชัยได้4นัดครับแล้วก็เสมอไป1นัดด้วยกันครับ1นัดที่พวกเขาเสมอครับนะก็เป็นทางด้านของรายการคาราบาวครับก็เป็นวันที่25เดือน1ที่ผ่านมาครับนะที่พวกเขาบุกไปเสมอทางด้านของฟูลแลมมาครับที่1-1นะส่วน4เกมที่พวกเขาชนะครับนะก็มีเกมลีกของเอง1นัดครับที่พวกเขาบุกชนะทางด้านของบอร์นมัธมาได้ครับที่4-0ครับและอีก3เกมที่ชนะครับนะก็เป็นด้านของรายการบอลถ้วยทั้ง3นัดเลยครับ ก็มีถ้วยทางด้านของ FA ครับนะครับนะที่พวกเขาบุกชนะทางด้านของอาร์เซนอลได้ครับที่2-0ครับแล้วก็มีถ้วยคาราบาวครับที่เขาเปิดบ้านเอาชนะทางฟูลแลมได้ครับที่2-1ครับแล้วก็เกมล่าสุดครับนะก็เป็นด้านของรายการ FA ครับก็เป็นวันที่28เดือน1ที่ผ่านมานะที่เขาเปิดบ้านถล่มทางนอริชซิตี้ไปครับที่5-2ครับ ส่วนการลงทุนของเราครับใน5ครั้งหลังสุดด้วยกันครับพวกเขาก็สามารถทำเงินได้3ครั้งแล้วก็เสียเพียง2ครั้งเท่านั้นครับ นะครับแล้วก็มาดูด้านของผลงานครับเฉพาะเกมในบ้านของทางลิเวอร์พูลกันบ้างครับผลงานของพวกเขาใน 5 ครั้งหลังสุดด้วยกันครับพวกเขาก็ยังไม่เคยแพ้ใครครับเป็นการเก็บชัยได้4นัดครับแล้วก็เสมอไป1เกมด้วยกันครับ เกมล่าสุดของเราครับนะที่ได้เกมในบ้านของตัวเองครับก็เป็นวันที่ 28 นะครับนะเดือน 1 ที่ผ่านมาครับก็เป็นทางด้านของรายการ FA ครับที่เขาเปิดบ้านถล่มทางนอริชซิตี้ไปครับที่5-2ครับส่วนการลงทุนของเราครับใน 5 ครั้งหลังสุดเฉพาะเกมในบ้านครับพวกเขาก็สามารถทำเงินได้ถึง 3 ครั้ง เสียเพียง 1 ครั้งครับแล้วก็เจ๊าไปครั้งหนึ่งด้วยกันครับก็ต้องบอกว่าคำนาผลงานชั่วโมงนี้ครับของทางลิเวอร์พูลครับถือว่าค่อนข้างร้อนแรงสุดๆครับส่วนการลงทุนของเขาในชั่วโมงนี้ครับผมก็มองว่าค่อนข้างใช้ได้เลยนะมาครับแล้วก็มาดูด้านของผลงานคำนาของฝั่งทีมเยือนอย่างเชลซีกันบ้างครับผลงานของพวกเขาใน 5 ครั้งหลังสุดด้วยกันครับพวกเขาก็สามารถเก็บชัยได้ 3 นัดครับเสมอไป 1 นัดแล้วก็แพ้แค่เกมเดียวเท่านั้นครับ1เกมที่แพ้ครับนะก็เป็นทางด้านของรายการคาราบาวครับที่เขาบุกไปแพ้ทางมิดเดิลสโบมาครับนะที่1-0ครับส่วน 3 เกมที่พวกเขาชนะครับนะก็มีทางด้านของรายการ FA คัพ1นัดครับที่พวกเขาชนะทางด้านของเปสตันไปครับนะที่4-0ครับมีเปิดบ้านเอาชนะทางฟูลแลมครับนะที่1-0ครับก็เป็นเกมลีกของตัวเองนะและ1นัดที่ชนะครับก็เป็นด้านของรายการคาราบาวครับที่เขาเปิดบ้านถล่มทางมิดเดิลสโบไปครับนะที่6-1ครับส่วน1เกมที่พวกเขาเสมอครับก็เป็นนัดล่าสุดนะครับนะของพวกเขาครับก็เป็นด้านของรายการ FA ครับนะก็เป็นที่27เดือน1ที่ผ่านมาครับที่เขาเปิดบ้านเสมอทางแอสตันวิลล่าไปครับที่0-0ครับส่วนการลงทุนของเราครับใน 5 ครั้งหลังสุดด้วยกันครับพวกเขาก็สามารถทำเงินได้ถึง 3 ครั้ง แล้วก็เสียเพียง 2 ครั้งเท่านั้นครับ มาครับแล้วก็มาดูด้านของผลงานครับนะเฉพาะเกมเยือนของทางเชลซีกันบ้างครับผลงานของพวกเขาใน 5 ครั้งหลังสุดด้วยกันครับพวกเขาก็สามารถเก็บชัยได้เพียง 1 นัดครับแล้วก็แพ้ไปถึง 4 เกมด้วยกันครับเกมล่าสุดนะครับนะที่เขาออกไปเล่นเกมเยือนครับก็เป็นทางด้านของรายการคาราบาวครับนะที่เขาบุกไปแพ้ทางมิดเดิลสโบมาครับนะที่1-0ครับก็เป็นวันที่ 10 เดือน1นะครับนะที่ผ่านมาครับส่วนการลงทุนของเราครับใน 5 ครั้งหลังสุดเฉพาะเกมเยือนครับพวกเขาก็ไม่สามารถทำเงินได้เลยครับในการเสียไปถึง 4 นัดครับแล้วก็เจ้าไปนัดหนึ่งด้วยกันครับก็ต้องบอกว่าคำนาผลงานชั่วโมงนี้ครับของทางเชลซีครับถือว่าค่อนข้างดูดีนะแต่ว่าในการลงทุนของเขาในชั่วโมงนี้ครับผมยังมองว่า 50-50 อยู่นะครับ ส่วนทางด้านของอันดับตารางคะแนนของทั้ง 2 ทีมในวันนี้ครับนะทางเจ้าบ้านอย่างลิเวอร์พูลครับพวกเขาเป็นจ่าฝูงอยู่ครับก็แข่งไปหมด 21 นัดครับเป็นการเก็บชัยได้ 14 นัดครับเสมอไป 6 นัดแล้วก็แพ้ไป 1 เกมครับได้มาถึง 47 ประตูครับนะเสียเพียง 18 ประตูเท่านั้นครับมี 48 คะแนนนะส่วนด้านของเชลซีครับพวกเขาครับนะก็ขยับขึ้นมาครับอยู่อันดับที่ 9 ครับก็แข่งไปหมด 21 นัดครับเป็นการเก็บชัยได้ 9 นัดครับเสมอไป 4 นัดนะครับนะก็แพ้ไป 8 เกมด้วยกันครับได้มา 35 ประตูเสียไป 31 ประตูครับมี 31 คะแนนนะ ส่วนทางด้านของความพร้อมของทั้ง 2 ทีมนะครับนะในวันนี้ครับทางเจ้าบ้านอย่างลิเวอร์พูลครับนะพวกเขาก็จะไม่มีทางด้านของวาตารุเอนโดครับนะกับทางด้านของโมฮัมเหม็ดซาลาห์ครับที่พวกเขาครับนะกลับไปรับใช้ประเทศชาติครับ ส่วนด้านของตัวบาดเจ็บครับนะพวกเขาก็มีงานตัวบาดเจ็บเข้ามาถึง 5 คนนะครับนะตัวหลักๆนะครับก็เป็นหน้าเดิมทั้งนั้นครับไม่ว่าจะเป็นด้านของโจเอลมาทิปนะครับนะทางด้านของเทียโกอาคันทาร่าครับแล้วก็สเตฟานบาเซติชนะครับนะที่มีการบาดเจ็บก็จะไม่สามารถร่วมทีมได้ในค่ำคืนนี้ครับส่วนด้านของเชลซีครับนะพวกเขาก็จะไม่มีด้านของนิโคลัสแจ็กสันนะครับที่กลับรับใช้ประเทศชาตินะส่วนด้านตัวบาดเจ็บครับพวกเขาก็มีงานตัวบาดเจ็บเข้ามาเพียบเลยครับตัวหลักนะครับนะก็เป็นด้านของโรเบิร์ตซันเชสนะครับนะผู้รักษาประตูมือหนึ่งครับก็มีทางด้านของเทโวชาโลบาครับนะมีทางด้านของมาร์โคคูเรล่าครับที่จะไม่สามารถช่วยทีมได้ในค่ำคืนนี้ครับ ส่วนด้านของ line up นักเตะครับแล้วก็แผนการเล่นของทั้ง 2 ทีมครับที่คาดว่าจะจัดลงในค่ำคืนนี้ครับก็ไล่ทางเจ้าบ้านครับอย่างลิเวอร์พูลครับวันนี้เฮดโค้ชอย่างเจเก้นคล็อปครับน่าจะมาในแผนเก่งแผนเดิมครับในระบบ 4-3-3 ครับโดยจะมีผู้รักษาประตูครับนะเป็นด้านของไอซงเบเกอร์ครับส่วนด้านของ back four นะครับนะทางแบ็คขวาครับเป็นด้านของแบดลี่ครับทางแบ็คซ้ายเป็นด้านของโจโกเมสนะคู่สแบ็กวันนี้ครับนะจะเป็นด้านของโคนาเต้ครับจับคู่กับเวอร์จิลฟานไดครับส่วนในกลาง 3 ตัววันนี้ครับนะก็จะมีด้านของเคอร์ติสโจนครับมีด้านของแม็กอลิสเตอร์ครับอีกคนก็เป็นด้านของเอลเลียตนะส่วน 3 กองหน้าวันนี้ครับก็จะมีด้านของเตโกโจต้าครับมีทางด้านของดาวินโนเยสครับอีกคนนะครับนะน่าจะเป็นด้านของหลุยส์ดิแอสครับน่าจะเป็น 3 ตัวนี้ครับนะคอยล่าขายในค่ำคืนนี้นะครับ ส่วนด้านทีมเยือนอย่างเชลซีครับเฮดโค้ชอย่างปอเชติโน่ครับนะน่าจะมาในแผนเก่งแผนเดิมเหมือนกันครับในระบบ 4-2-3-1 ครับผู้รักษาประตูครับน่าเป็นด้านของเพโทรวิชครับส่วนด้านของ back four ครับทางแบ็คขวาเป็นด้านของกัสโตครับทางแบ็คซ้ายเป็นด้านของโควิลครับคู่สแบ็กวันนี้ครับนะจะเป็นด้านของดีซาซี่ครับจากคู่เทียโกซิวาครับส่วนกลาง2ตัวครับนะจะเป็นด้านของกาชิโดครับจากคู่เฟนาเดสครับส่วน3ตัวรุกวันนี้ครับนะก็จะมีด้านของโคพาเมอร์ครับลาฮิมสเตอร์ลิงครับก็กาลาเกอร์นะส่วนกองหน้าตัวเป้านี่ครับนะน่าจะเป็นตัวเดิมครับอย่างโบจาครับคอยล่าข่ายในค่ำคืนนี้นะครับส่วนด้านของเลคาแฮนดิแคปในวันนี้ครับเป็นทางด้านของลิเวอร์พูลครับนะเปิดมาต่อถึง1ลูกด้วยกันครับราคาไหลลงหน้าครับอาจจะไหลลงอยู่ที่ 0.75 ครับส่วนด้านของราคาสูงต่ำวันนี้ครับนะเปิดมาที่3ลูกควบ3ลูกครึ่งครับราคาไหลลงหน้าครับอาจจะไหลลงอยู่ที่3ลูกนะส่วนด้านของราคา1คูณ2ครับราคา1ให้ทางลิเวอร์พูลชนะครับอยู่ที่ 1.59 เท่าครับราคา2ให้ทางเชลซีชนะครับอยู่ที่ 4.59 เท่าครับก็ต้องบอกว่าคำนะเลคา1คูณ2ที่ออกมาครับทางเว็บก็มองว่าครับโอกาสที่ทางลิเวอร์พูลจะชนะนะสูงถึง3เท่าด้วยกันเลยครับ ดูจากราคาแฮนดิแคปที่เปิดออกมาครับนะส่วนตัวผมดูว่าค่อนข้างสูงเกินไปครับนะเปิดมาต่อถึง1ลูกครับต่อให้ทางลิเวอร์พูลครับนะพวกเขาจะมีผลงานที่ค่อนข้างแข็งแกร่งนะครับนะโดยเฉพาะเกมในบ้านครับวันนี้ก็ได้เปรียบในการเล่นในบ้านก็เรื่องของเสียงเชียร์ก็จริงครับแต่ผมคิดว่าครับนะผลงานชั่วโมงนี้ครับของทางเชลซีครับนะต้องบอกว่าไม่ธรรมดาเหมือนกันนะครับเกมในลีกของเราครับนะก็ไม่แพ้ใครถึง3นัดติดต่อแล้วครับเป็นการเก็บชัยได้ถึง3นัดด้วยกันครับ แถมในการลงทุนนะครับนะใน3นัดหลังสุดเฉพาะเกมในลีกครับพวกเขาก็สามารถทำเงินได้ถึง2ครั้งนะครับนะก็เจ้าไปครั้งหนึ่งกันครับต้องบอกว่าใน3นัดหลังสุดนะครับนะพวกเขาไม่เสียเลยครับและอย่างครับนะที่น่าสนใจครับคือเรื่องของ Head to Head นะครับนะต้องบอกว่าคู่นี้ครับเจอกันนะครับนะใน6ครั้งหลังสุดทุกรายการเลยครับต้องบอกว่าไม่มีใครชนะใครแพ้เลยครับนะเสมอกันมาถึง6นัดด้วยกันครับก็เห็นได้ชัดนะครับนะว่าคู่นี้ครับเวลาเจอกันครับนะกินไม่ลงครับโดยเฉพาะเชลซีครับนะถ้าพวกเขาครับนะได้เจอทีมที่เกรดใกล้เคียงกันครับต้องบอกว่าพวกเขานะครับนะเล่นดีผิดหูผิดตาครับแถมในเรื่องของการลงทุนนะครับนะที่ทั้งคู่พบกันนะครับนะใน5ครั้งหลังสุดด้วยกันครับต้องบอกว่าทางลิเวอร์พูลครับนะทำเงินได้เพียงครั้งเดียวครับที่เหลือครับนะเป็นเชลซีครับทำเงินได้ถึง4ครั้งด้วยกันครับดูแล้ววันนี้ครับนะถ้าทางลิเวอร์พูลชนะจริงครับผมคิดว่าครับไม่น่าจะเกิน2ลูกนะผมคิดว่าราคาที่เปิดมาครับค่อนข้างสูงเกินไปครับดูแล้วเนี่ยครับขอกัดฟันครับลองมาทางด้านของเชลซีครับที่ราคาที่1ลูกครับฟันธง ก็จบกันไปแล้วครับนะ1คู่ครับที่ทางสแมวเอามาฝากเพื่อนๆพี่คนครับสำหรับนั่งทาง YouTube ครับก็เป็น1คู่ครับนะที่ทางสแมวมั่นใจที่สุดนะครับสำหรับเพื่อนๆพี่ท่านไหนครับที่สนใจครับที่อยากรับตัวอื่นเพิ่มเติมครับนะหรือชอบเล่นบอลสดชอบบอลสเต็ปกันครับก็อย่าลืมเข้ามาเป็นครอบครัวเดียวกันนะตอนนี้เข้ากลุ่มฟรีครับไม่มีเสียค่าใช้จ่ายนะก่อนจากไปครับทางสแมวก็อวยพรขอให้ทุกคนโชคดีครับรับทรัพย์กันทั่วหน้านะครับวันนี้ทางสแมวขอตัวลาไปก่อนครับแล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีครับ